เป็นผู้ชื่นชิดชมสมฤดี ให้สุขีรักมั่นนิรันดร์เทิน มาลัยรักสลักคำว่ารักยิ่ง มอบให้คู่ชายหญิงมิ่งนิรันดร์คล้องที่คอหมายถึงตรึงสัมพันธ์ คู่ชีวันรักมั่นนิรันดรขอเสียงปรบมือนะคะให้กับคู่บ่าวสาวค่ะเรียนเชิญท่านประธานค่ะ
ท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ญาติพี่น้อง ที่รักและเคารพ ท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมาจาก ทุก สารทิศทุกที่ทุกทาง ทั้งใกล้และไกล วันนี้เป็น วันที่น่า ปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ ญาติพี่น้องท่านผู้มีเกียรติ ได้มาแสดงน้ำจิต มิตรไมตรี ในงานวันเป็น มงคลที่ยิ่งใหญ่ ของครอบครัวของ ท่านทั้งสอง คือครอบครัวของ คุณพ่อผาสุข แม่ลำดวนรักษาเคน และคุณพ่อสันคุณแม่ละอองกัมปนาวราวัง โดยเฉพาะท่านคุณพ่อ ท่านเป็นคนของประชาชนเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบล เป็น ข้าราชการการเมืองส่วนท้องถิ่น ผม รู้สึกปลาบปลื้มปิติเป็นยินดีและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ ได้รับเกียรติจากทางฝ่ายเจ้าภาพทั้งสองท่าน ให้มาทำหน้าที่เป็นประธานในพิธี ในวันอันเป็นมงคลสมรสในวันนี้ ต้องกราบขอบพระคุณทางเจ้าภาพทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่ง ที่บรรดาท่านผู้มีเกียรติพี่น้อง ได้มาแสดงความยินดีมาให้กำลังใจมาเป็นสักขีพยาน มาส่งความปรารถนาดีอำนวยอวยพรให้คู่สมรสทั้งสอง ในวันที่เป็น มิ่งมงคลในวันนี้ ก็คงไม่มีอะไรมากก็ไม่อยากจะ อวยพร ในสิ่งที่เป็นมงคลกับให้คู่สมรสของท่านทั้งสอง ท่านทั้งสองก็เป็น มหาบัณฑิตเป็นคนที่มีความรู้ ก็ขอให้ท่านทั้งสองได้ คู่สมรสทั้งสองได้ ประคองชีวิต ในความรักของท่าน นิยายชีวิต ของท่านทั้งสองนั้นได้จบลงแล้ว วันนี้เป็นวันที่ท่านทั้งสองที่จะเริ่มต้น ที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน ก็ขอให้ท่านเจ้าบ่าวท่านเจ้าสาว ได้ ใช้หลักคิดคำสอนในสิ่งที่ดีในการประคับประคองชีวิตของการครองเรือนให้มีความสุข ให้ครอบครัวอบอุ่น ให้ชีวิตความรักของทั้งคู่ มั่นคง ยิ่งยืนนาน เป็นชั่วนิจนิรันดร์กาล ในนามของ เจ้าภาพ ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติมาวันนี้ เจ้าภาพทั้งสองท่านทั้งสองทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็คงจะไม่ สามารถที่จะหาสิ่งหนึ่งประการใดที่จะมาทดแทน ในความมีมิตรไมตรีในความที่ท่านทั้งหลายมีน้ำใจให้เกียรติวันนี้นอกจากจะขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลและจักรวาล จงมาดลบันดาลให้ท่านได้รับแต่อำนวย อำนวยอวยพรจตุรพิธพรชัยขออำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่พี่น้องชาวหนองสองห้องชาวบ้านโนนธาตุเคารพนับถือจงมาปกป้องคุ้มครอง ให้คู่บ่าวคู่สาว มีแต่ความสุขความเจริญมากแม้นปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกประการขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีนะคะ และก็คู่บ่าวสาวท่านประธานคะเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะคะกราบขอบพระคุณท่านอย่างสูงยิ่งขอมอบมาลัยกรนะคะแทนคำขอบคุณนะคะสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่ท่านให้เกียรติเป็นประธานในครั้งนี้ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ ท่านประธานในพิธีเนี่ยเป็นท่านเป็นเป็นลุงนะคะของฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะเป็นคุณลุงค่ะ